สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลนี้นะคะ ได้รับรางวัลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ และการบริหารจัดการความขัดแย้ง ในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2562 ประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงมากกว่า 150 เตียงค่ะ ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ และการบริหารจัดการความขัดแย้งในหน่วยบริการ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะคะ จะมีจุดเด่นในด้านของการดำเนินการแก้ไขปัญหา และด้านระบบข้อมูล และในส่วนของบทบาทหน้าที่ของศูนย์นั้นมีอะไรบ้าง เราต้องไปฟังความคิดเห็นจากนายแพทย์ชุมพลเดชะอำไพผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้ากันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมิ้นอยู่กับนายแพทย์ชุมพลเดชะอำไพผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านผอ.เกี่ยวกับแนวคิดหรือว่าวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการบริหารจัดการศูนย์แห่งนี้หน่อยค่ะ
ตัวศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
เดิมเนี่ยก็เป็นก็เรียกว่าศูนย์รับเรื่องร้องเรียน กิจกรรมที่ศูนย์ทำเนี่ยนอกจากจะรับเรื่องร้องเรียนแล้วเนี่ยก็คือการให้ข้อมูลที่มีประโยชน์กับผู้รับบริการ หรือว่าผู้ที่ตั้งใจจะมาใช้บริการที่เรานะฮะ
ค่ะ
ตั้งใจจะดูแลคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการร้องเรียนเป็นหลักนะฮะเราก็พยายามทำระบบเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ไม่พึงประสงค์ซ้ำขึ้นมาอีกนะฮะนอกจากนั้นแล้วยังมีกรรมการเรื่องของความเสี่ยงในโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาช่วยกันพิจารณาวิเคราะห์ร่วมกันนะฮะเพื่อที่จะให้หาแนวทางที่ดีที่สุด แต่ว่าที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการที่จะรู้ว่าคนที่ร้องเรียนเนี่ยเขาต้องการอะไร อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้เนี่ยต้องอาศัยทักษะของเจ้าหน้าที่นะฮะในรายที่มีปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลเขาได้ทันท่วงทีนะฮะแล้วก็เป็นที่พึงพอใจของ ผู้ที่ร้องเรียนนะฮะ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเราก็ดูแลความเสี่ยงโดยถือว่าทุกคนมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องความเสี่ยง ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง ทุกคนบุคลากรทุกระดับต้องสามารถดูแลจัดการเรื่องความเสี่ยงได้ โดยที่แต่ละหน่วยแต่ละที่ก็จะมีหัวหน้าแต่ละที่ในการดูแล แล้วก็มีความสามารถในการจัดการความเสี่ยงที่หน้างาน ซึ่งในตรงส่วนนี้เราสามารถไกล่เกลี่ยและคุยจนเขาเกิดความพอใจ
โดยเรามีเครือข่ายร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลพระจอมเกล้า กับโรงพยาบาลชุมชน มีการตั้งเกณฑ์กันว่าให้มี effective refer in โดยการส่งผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีโปรแกรม Auto Refer Back ลดความแออัดของผู้ป่วย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอยู่ที่โรงพยาบาล และทำงานเป็นเครือข่ายครับ เพื่อประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วย และเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้รับฟังการบริหารจัดการศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในหน่วยบริการของโรงพยาบาลแห่งนี้ ถือว่าเหมาะสมใช่ไหมล่ะคะ ที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ว่าเป็นศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ และการบริหารจัดการความขัดแย้งในหน่วยบริการดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2562 ประเภทโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงมากกว่า 150 เตียงค่ะ